มีฝน เก็บเก็บนี่มัน สวยสวยสวย มามามาคู่ใหญ่ heavyweight heavyweight อ้าว GTR ขอเสียงหน่อย GTR เอาเยี่ยมนี่เสียงนี้
เช็คก่อนก็ได้
อ้าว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 
ตอนนี้ GTR แล้วมากครับ GTR ออสเดินไฟก่อนออสเดินไฟ
โอ้โห
มือสองนะไม่ใช่มือหนึ่ง ตอนนี้ขออนุญาตติด GoPro ที่ Ferrari นะครับกับที่นี่เป็นการถ่ายรายการของ
ครัวครัว
รายการเดี๋ยวต้องแข่งใหม่นะครับฟาวล์ก็ยังไม่ออกเพราะฉะนั้นถ้าใครติดตามก็ต้องแข่งใหม่ของยูทูบนะครับ รายการก็จะไม่มีใครฟังนะครับ
สาระ
สาระเลวรายการ
ออกตัว ก่อนกำหนดไปหน่อยนะครับเดี๋ยวต้องมารอบสอง
ไม่ได้ออกตัวก่อนกำหนดครับภูมิ
ครับ
คือเข้าไฟฟาวเลย
อ๋อเข้าไฟฟาวเลย
แรงเลย
ว่าแล้วเมื่อกี้พี่วิ่งไปมันเติมไม่ทัน
อ๋อเซ็นเซอร์ยังไม่ทันตัดเอาต้องแข่งใหม่ต้องแข่งใหม่แข่งใหม่
ต้องแข่งใหม่นะครับคู่นี้
แต่ว่าสูสีมากเมื่อกี้ มวยถูกคู่
นะครับตอนนี้เบนซ์ก็หมดสภาพนะครับ นะครับ
อ้าวมา ศักดิ์ศรีคนหัวครัวของเรา
ทีมงานคนหัวครัว
ครัวครัวครับครัว
นะครับพี่ตั้มนะครับพี่เจนิว รถแพ้คนไม่แพ้นะครับ
อ่า น้าตั้มน้าตั้มสงสัยจะตื่นเต้นนะครับแล้วก็ ปล่อย อ่าคันเร่งแทนที่จะปล่อยเบรกครับผม มึงปล่อยคันเร่งใช่ไหม
อ่าลืมปล่อยเบรกมือ
กูว่าแล้ว
GTR มาอีกรอบหนึ่ง GTR มาอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้โฟกัสแบบร้อนกระโชมากแบบเตรียมตัวกูกะเวลาแบบเตรียมตัวเตรียมตัววืด
คือ launch control มันต้องแตะเบรกและคันเร่งเวลาเดียวกัน
ครับแต่ว่าไม่ได้ปล่อยเบรกมือ
สามสองหนึ่ง
อยู่กับที่เลย
อ่าปล่อยคันเร่งครับแทนที่จะปล่อยเบรกโอเค สุดยอดไปเลยน้องกู
นี่เป็นความเก๋ามากของ จี ที
เรียกเป็นความโง่ครับผม โอ้เขาวิ่งสิบสี่วินะเนี่ย เขาวิ่งสิบสี่วิมึงกินแล้วเมื่อกี้โอ้โห
นี่นี่คือเทคนิคนะครับไม่เป็นไร ถ้าสองรอบเนี่ยยังยกนิ้วให้แต่ถ้าสามรอบเนี่ยกูว่า นะครับเอาใหม่นะครับเอาใหม่นะครับ
ยืนตรงนี้ปลอดภัย
มิตรภาพนะครับ
ปลอดภัยไหมพี่ตรงนี้ ปลอดภัยไหมครับ
ปลอดภัยครับ
มามามาคู่ใหญ่ heavyweight heavyweight
ตอนนี้อยู่ที่ศึกชิงของ
มวยถูกคู่
สาราตั้ม
heavyweight heavyweight น้ำยอฟ้าน้ำยอ สูสีดูเวลา